ภรรยาไม่ได้กลับวัง อุ้ย เกรียงไกร ครองตัวเป็นโสด บ้านเก่าแก่เกรียงไกร อุณหนันท์ นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ผ่านงานวงการละครมาอย่างยาวนาน อย่าง เกรียงไกร อุณหนันท์ ที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงไทยที่โลดแล่นมานานกว่าหลายปี ปัจจุบันอายุ 66 ปี จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนจิตรลดา และระดับปริญญาตรีคณะสถาปัตยกรรมจากมหาวิทยาลัยแซนโตโทมัส ประเทศฟิลิปปินส์ ขณะศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศ เคยเป็นนายแบบถ่ายโฆษณาและเป็นนักแสดงผู้ช่วยกำกับและจัดฉากละครเวที ภายหลังเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นนักแสดงแบบเต็มตัวและได้มีการชักชวนจาก รุจ รณภพ นักแสดงและศิลปินแห่งชาติในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์ไทย และละครโทรทัศน์ไทย ต่อมาอุ้ยได้แสดงภาพยนตร์ไทยหลายเรื่อง เช่น ปริศนา รัตนาวดี เทพธิดาโรงงาน นางแมวป่า เขาแสดงภาพยนตร์มาแล้วกว่า 40 เรื่องเลยทีเดียว และผลงานละครจัดคู่ลายหงส์ สามนง ภรรยานอกใจ สวาเดือน ไม่นานมานี้นักแสดงรุ่นใหญ่บอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับในฐานะของนักเรียนจิตรลดา โดยเล่าย้อนไปในวันวานสมัยยังเป็นเด็กนักเรียนให้ฟัง จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องนี้เลยนะ ด้วยความที่ผมเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ ผมได้รับพระมหากรุณาธิคุณ คือสมัยนั้นโรงเรียนจิตรลดาเปิดขึ้นมาเพื่อให้เจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์ทรงได้เรียนหนังสือ เมื่อปี พ.ศ. 2509 นักเรียนในชั้นของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอบไม่ผ่านอยู่ประมาณ 4 คน พระเจ้าอยู่หัวก็เลยแทนที่จะให้ออกไปเรียนที่อื่นก็โปรดเกล้า โปรดกระหม่อมให้เปิดชั้นเรียนใหม่เพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ให้นักเรียนที่สอบไม่ผ่านไปเรียน แต่จะมีนักเรียนแค่ 4 คนก็กระไรอยู่ ผมจำได้ว่าตัวเองเรียนอยู่ชั้น ป.5 โรงเรียนพัฒนศึกษา อยู่ดีๆคุณพ่อก็มารับออกไปจากห้องระหว่างเรียนหนังสือเลย แล้วก็ขับรถพาเข้าไปในวังเพื่อไปทำข้อสอบ จากนั้นวันรุ่งขึ้นคุณพ่อก็พาไปลาออกจากโรงเรียนเก่า แล้วก็เข้าไปเรียนที่จิตรลดาเลย สมัยนั้นเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเพราะยังไม่มีเครื่องแบบ เราก็เข้าไปเรียน โดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรทั้งสิ้น อุ้ยกล่าวนักแสดงรุ่นใหญ่ยังกล่าวเสริมว่าตอนนั้นไม่รู้อะไรทั้งสิ้น เลยรู้แค่ว่าคุณพ่อให้ออกไปเรียนอื่นก็เท่านั้นเอง ไปเรียนแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น แต่พอเราโตเรียนจบออกมาแล้วถึงรู้ว่าการที่เราได้เรียนตรงนั้น มีเจ้าฟ้าถึงสี่พระองค์ ถึงแม้ว่าชั้นของเราจะเป็นชั้นเดียวที่เป็นชั้นปกติไม่มีเจ้าฟ้าเลย แต่เราไม่ได้รับความเหลื่อมล้ำต่ำสูงเลยแม้แต่น้อย เราได้รับประทานอาหารกลางวันเหมือนกัน เท่ากัน ไม่เคยทำให้ใครต้องรู้สึกเหลื่อมล้ำหรือต่ำสูงอะไรทั้งสิ้น